นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Samkok Tactic M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตู้ที่จะมาพรุ่งนี้นะครับกุยแกบวกบังทองนะครับว่า สำหรับสาวกของจ๊กและก็วุยรอบนี้ต้องทำไงเพราะว่าอย่างตู้วุยตอนนี้ ตัวละครชนกัน3ตัวเลยคือเมื่อก่อนวุยเคยบ่นไงบอกเฮ้ยผมไม่มีตัวดีๆเลยครับพี่ทำไมตู้มาแต่จ๊กทีนี้มา3ตู้ติดเลยหมีว่าน่าจะแบบ นอนก่ายหน้าผากได้เลยนะณตอนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงกุยแกแล้วก็ของกุยแกก่อนละกันของฝั่งวุยก่อนนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดตรงนี้ดูเลยแล้วกันนะเพราะว่าหมีไม่มีเวลาไปแปลเกมแน่ หมีไม่มีเวลาไปแปลเกมแน่นะครับ โอ้ย โทษทีขอหลายเกมจัดนะมึนตอนนี้มึนจริงมึนจริงหลายเกม เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงกุยแกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า ว่าควรเปิดไหม เดี๋ยวเรามาดูพันธนาการก่อนดีกว่าว่ากุยแกเก่งยังไงใช่ไหมครับการที่จะดึงประสิทธิภาพของกุยแกมาได้ก็คือเราต้องเปิดแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะน่วมกันอยู่แล้วถูกไหมสาวกวุยทั้งหลาย ซึ่งถ้าเราไม่มีกุยแกเห็นไหมมันก็ยังไม่สุดเพราะว่ามันจะทำให้ได้แค่ passive แค่2คนเห็นไหม เมื่อเราสูญเสีย HP 10% HP สูงสุดจะมอบสลายอ่อนแอ1ขั้นให้กับตนเองหากสลายสำเร็จจะฟื้นฟูค่า HP 2.5 หากสลายล้มเหลวจะฟื้นฟู HP สูงสุด 1.5 ก็คือถ้าสลายสำเร็จก็ 2.5 สลายไม่สำเร็จก็ 1.5 แต่ถ้าเกิดลงไป3คนมันก็จะดีกว่าเยอะเห็นไหมเพราะนั้นถ้าเกิดเราจะเล่นแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนออกมาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดยังไงก็ต้องมีกุยแกแน่นอนนะครับ กุยแก skill ทำอะไรใช่ไหมครับก็เวลาเราใช้เห็นไหมมอบโล่ให้กับขุนพลฝ่ายมิตรที่ไม่ใช่ตนเอง1คนนั่นก็บอกว่าฝ่ายมิตร สมมุติเราจะไปลงเตียวหุยลงกวนอูอีก2ตัวถูกไหมโล่นี้ก็สามารถที่จะเอาไปใส่เตียวหุยกับกวนอูได้ถึงจะไม่ได้อยู่ก๊กเดียวกันถูกไหมครับแต่ว่าโล่นี้จะไม่กันตัวเองนะเพราะนั้นกุยแกเนี่ยจุดอ่อนของทัพก็คือ เขาถ้าเกิดสมมติเวลาตีกุยแกเขาจะล้วงกุยแกก่อนเลยนะเอาตัวล้วงอย่างพวกมาเฉียวหรือว่า เตียวเลี้ยว อีกล้วงตัวหนึ่งใครนะ ของงอรู้สึกจะเป็นไอ้นี่ไอ้นั่นน่ะนักแวนชื่ออะไรนะไอ้ที่เติมพาร์ทอะ มีจำชื่อไม่ได้ว่าอ๋อกำเหลงกำเหลงแต่กำเหลงล้วงไม่ค่อยประสิทธิภาพเท่าไหร่ตัวล้วงโหดหมีว่าน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่าไอ้มาเฉียวมาเฉียวต้อง6ดาวของแน่ๆนะล้วงโหด เพราะว่าข้อเสียของกุยแกมีแค่อย่างเดียวก็คือว่าแกไม่ได้ใส่โล่ตัวเองแต่ตัวแกถึกมากครับถึงจะเป็นกุนซืออยู่แผงหลังก็จริง ถึงจะไม่สายโจมตีสายป้องกันแต่ตัวแกค่อนข้างถึกนะ แล้วก็ด้วย passive skill ที่แกใช้เนี่ยมันทำให้ทีมเราอีก4ตัวตายยากโคตรครับ ถ้าเกิดสมมุติ 6 ดาวเมื่อในสนามมีคนฝ่ายตนที่มี HP ต่ำกว่ากุยแก กุยแกจะเปลี่ยน HP ของตัวเองเป็นโล่ที่มีค่าโล่ 200% ทันทีถ้าบอกว่าพูดจริงๆนะตัวแท้งฝั่งเราตายโคตรยาก เพราะว่า passive ของกุยแกเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นที่หมีบอกคือปกติเขาตีกุยแกเขาต้องพยายามเอาตัวล้วงฆ่ากุยแกอย่างเดียวครับ ถ้าเกิดไม่ล้วงฆ่ากุยแกก่อน ตัวพวกแท้งอะไรอย่างเงี้ยจะตายยาก ถ้าเกิดเราตีกับคนที่พลังพอๆกันนะ แทงไม่ตายก็มันก็ชนะอยู่แล้วอะถูกไหม Skill trigger นะครับ หลังจากเริ่มการต่อสู้กุยแกจะหยุดโจมตีและเสียค่า HP 1% ต่อวินาทีมอบโล่ให้กับขุนพลอีกแล้ว โอ้โห ทุกอย่างแกเกิดมาเพื่อ support ขุนพลขนาดแท้เลยนะ สมกับอัจฉริยะของฝั่งวุยจริงๆนะครับสำหรับกุนซือกุยแกนะ ผลงานแกเนี่ยคู่กับโจโฉเยอะมาก แต่ว่าอย่างที่บอกคือแกอายุสั้นครับ ผลงานแกเลยน้อยกว่าขงเบ้งแค่นั้นเอง คนเลยพูดขงเบ้งมากกว่าแกแค่นั้นเองเหตุผลนะ จะว่าไปนะ2ตัวละครที่เข้าตู้เนี่ยทั้งกุยแกทั้ง บังทองอายุสั้นทั้งคู่เลยครับ แต่เป็นอัจฉริยะทั้งคู่แน่นอนนะ ตามประวัติศาสตร์ตามประวัติศาสตร์แล้วก็ผลงานของแก2คนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากให้ทัพวุยเพื่อนๆหนากว่าเดิม ปกติเราลงโจหยินบวกเขาทูแม่งก็หนาอยู่แล้วใช่ไหม มีเตียอุยอีก โอ้โหหนามากทัพวุยถ้าเกิดสมมุตินะเพื่อนๆเอากุยแกลงมาอีกตัวหนึ่งโอ้โห จิวยี่เผาไม่ตายแน่นอนกล้าพูดเลยจิวยี่ถ้าพลังพอๆน่ะ ถ้าจิวยี่เริ่มมาเผาไม่ตายก็เรียบร้อยแล้วพูดจริงๆ เพราะฉะนั้นนะทัพถ้าเล่นวุยยังไงก็ต้องเปิด อันนี้หมีกำชับเลยยังไงเล่นวุยก็ต้องเปิดนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ว่าเราผ่านตู้แฮหัวเอียนแฮหัวตุ้นมา รับประกันว่าเราไม่มีแน่นอนถูกไหมที่จะไปเปิดตู้3ตู้ติด เพราะนั้นหมีขอแค่แนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดเอา1ตัวก่อน พยายามเปิด1ตัวให้ได้ก่อน คือ6ดาวอ่ะ ถ้าทองไม่มีมันก็ยากถูกไหมครับ แต่คือเราควรเปิด6ดาวให้ได้ก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสามารถที่ไปเปิดตู้2ได้เห็นไหมแล้วเราก็เลือกตัว แต่คือมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่มีตัวเห็นไหมเราไม่สามารถลงได้ ซึ่งหมีจะไม่เปิดตัวพวกนี้ ขออภัยฮะ <laughs> กินข้าวมาเลย ซึ่งหมีเล่นโจ๊กหมีเล่นเน้นโจ๊กนะหมีก็เลยไม่ได้เปิดพวกนี้มาเลยเก็บทองไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ ง่ายๆคือให้เราเปิดตัว3ดาวให้ได้1ตัว แล้วเรามาเลือกตู้2เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรา มันหมดตู้ไปแล้ว อย่างน้อยเราก็มี1ตัวให้เราเลือกแน่นอนถูกไหมครับ แล้วเราก็มาเปิดตู้2แค่นั้นเอง อ่ะต่อไปเทคนิคของหมีนะ ถ้าเกิดสมมติหมีเล่นทับวุยใช่ไหม สมมุติตอนนี้แห่หัวตุ้นหมี5ดาวแล้ว ต่อไปแห่หัวเอียนหมีแค่3ดาวใช่ไหมต่อไปกุยแกที่ต้องเปิดพรุ่งนี้ ก็พยายามเปิดกุยแกออกให้ได้3ดาวก่อนครับ แล้วก็แห่หัวตุ้น5ดาวหยุดไปก่อน เสร็จแล้วทำไงครับ ให้เราไปเลือกกุยแก แล้วก็แห่หัวเอียน พยายาม แล้วก็เมื่อไหร่ที่เรามีทองกับตาพยัคฆ์ก็ ต้องอดทนเปิดครับ ต้องยอมเราต้องยอมตรงนี้นะ พยายามเปิดให้ได้แห่หัวเอียน5ดาว แล้วก็บังทอง5ดาว แค่นี้ครับจบเลย อันนี้เพื่อนๆไม่งงนะ เพราะว่าอย่างที่หมีบอกคือสายฟรีสายเติมน้อยก็ต้องคำนวณครับ เราก็ต้องคำนวณงบประมาณของเราถูกไหมเราจะไปเปิด6 6 6ดาว3ตู้ติดเป็นไปไม่ได้นอกจากสุลต่านนะครับหมีพูดถูกไหมประมาณนี้นะ ตอนนี้ต่อไปนี่คือแผนผังหมีจะให้ดูเลย หลังจากจบตู้กุยแกกับบางทองไปเนี่ย จะเป็นตู้ไข่เลื่อนลงมาจะเป็นเกียงอุย เกียงอุยไม่เกี่ยวแล้วเห็นไหมเราก็พักสบาย ทีนี้สาวกอุยก็ พักสบาย <laughs> กูได้พักแล้วประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็นขงเบ้งกับซุนกวนซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับวุยถูกไหมครับ ต่อไปลงมาใต้เกียวก็ไม่เกี่ยว เพราะนั้นต่อไปวุยจะพักยาวเลยครับ แล้วตอนที่พักเพื่อนๆทำอะไร เพื่อนๆได้ทองกับตาพยัคฆ์เพื่อนๆก็มาเปิด2ตัวนี้ มาเปิด2ตัวใน3ตัวนี้แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนแล้วก็กุยแกเนี่ยตัวไหนที่ยังดาวน้อยเพื่อนๆก็พยายามให้มัน5ดาว ถูกไหมครับ พอไอ้3ตัวนี้5ดาวได้ทัพวุยก็สบายแล้ว อันนี้ไอ้ตรงขวาเนี่ยคือแผนผังเนี่ยให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้คือทัพที่เขานิยมที่เล่นเซฟนอกนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากไม่ได้ปั้นกวนอูมาไม่ได้ปั้นเตียวหุยมาก็ ตัดทีมที่3ไปได้ ถ้าจะเล่นทัพวุยแบบ5ตัวแบบ เซฟนอกนะก็ กุยแก้ แฮหัวเอียนแฮหัวตุ้นแล้วก็เขาทูครับแล้วตัวที่5เพื่อนๆเลือกเอาเลยระหว่างเตียวอุยกับเตียวเลี้ยว2ตัวนี้แค่นี้จบเลย แล้วเดี๋ยวตัว damage เดี๋ยวไปรอซีหลงตู้บิงโกในอนาคตแต่ว่าอีกนานขอไม่พูดแล้วกันนะมันนานจริงๆซีหลงอะ แค่นี้ครับทัพวุยก็จะเป็นทัพที่ทรงประสิทธิภาพแต่ถ้าเกิดทัพที่โหดจริงๆที่มีเห็นเซฟนอกก็จะเป็นในส่วนการ combo กับจกนะก็ เนี่ยเพื่อนๆดูทีมที่3เลยเห็นไหมกุยแกแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนแล้วก็กวนอูเตียวหุย ทัพที่3เป็นทัพที่นิยมเล่นสุดแต่ถ้าทัพที่แบบป๋าสุลต่านจริงๆต้องทัพ1เพราะว่าต้องเติม150,000ถึงจะมีได้ถูกไหมครับ แต่คือเอาจริงๆทัพ1ทีม1กับทีม3อะสำหรับมีรู้สึกว่าสูสีกัน คือ ทีมที่3เนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยถ้าตัดเตียวหุยไปเตียวหุยเป็นตัวธรรมดาถูกไหมครับที่ไม่ต้องตู้พิเศษเราสามารถที่จะเก็บเศษแกได้แต่ว่าอีก4ตัวเนี่ยมันคือสุลต่านชัดๆเลยนะเพื่อนๆลองคิดดูแม้แต่กวนอูตู้พิเศษเราไม่สามารถเก็บเศษได้แฮหัวเหียนแฮหัวตุ้นกุยแก่ทุกตัวเก็บเศษไม่ได้เลยเราต้องมาเปิดตู้พิเศษมันแล้วก็ค่อยมาล็อกแบบนี้ถูกไหมครับมันใช้งบเยอะแต่มันเก่งจริงเว้ยแค่นั้นแหละ ต่ออันนี้คือจบไปในส่วนทัพวุยนะอันนี้เพื่อนๆเลือกทัพได้แล้วเดี๋ยวอนาคตจะเอาทีมวุยไปผสมกับงอก็ได้เหมือนทีม2แต่ว่า มันไม่เก่งเหมือนทีม1กับทีม3อะทีม3เก่ง ทีม3นี่หมีก็ยังเห็นเบต้าของเซฟนอกก็ยังเล่นกันอยู่เลยมันโหดจริง มันเป็นทัพที่แบบตายยากมากเพราะว่ามีกุยแกอยู่เนี่ยแหละมีกุยแกอยู่นะและแห่หัวตุ้นก็ตายยากอยู่แล้วเตียวหุยก็ตายยากแล้ว damage อย่างกวนอูกับแห่หัวเอียนนี่คือโคตรหนักมากครับยังไงยังไงก็เป็นทัพที่เล่นยาวได้เลยเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองวางแผนดีๆแต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อย กะแบบเติมไม่ถึงพันเลยก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเห็นว่าทีมสุดท้ายเนี่ยเตียวเลี้ยวเคาทูพวกเนี้ยถ้า6ดาวก็เล่นพวกนี้ก่อนก็ได้ครับ ก็ดีกว่าเราไปใส่ กุยแก3ดาวอย่างนี้ใช่ไหมแฮหัวเอียน3ดาวแฮหัวตุ้น3ดาวมันก็ไม่เก่งไงถูกไหม อันนี้จบไปในส่วนวุยนะอันนี้จบไปในส่วนวุย คือต้องวางแผนดีๆครับถ้าเกิดเป็นตัวชนกันถ้าไม่ป่าจริงไม่สุลต่านจริงอะเล่นไม่ได้หรอกเอาจริงเพราะนั้นต้องวางแผนแต่อย่างน้อยคือที่หมีกำชับแล้วว่าอย่างน้อยเราควรเปิดให้1ตัวครับ เพราะว่าคือเราสบายใจแล้วไงสมมติตู้เขาออกไปอย่างเงี้ยแล้วว่า จะวนตู้กลับมาใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปนั่งซีเรียสนะเห็นไหมเราก็เลือกตัวได้ถูกไหมเราก็เปิดไปเรื่อยๆวันนี้ได้ตาพยัคฆ์3วันนี้ได้ตาพยัคฆ์5วันนี้ได้ทอง 2,000 ก็ค่อยเปิดไปถูกไหมครับ ต่อไปจบไปในส่วนอันนี้วุยเรียบร้อยนะของกุยแก่ต่อไปเป็นในส่วนจกนะครับ มีขออนุญาตเปิดตรงนี้แล้วกัน มันจะอยู่กับขงเบ้งอ่ะนี่ บางทองนะ บางทองใครก็ไม่รักเราแต่จริงๆคือบางทองเนี่ยแกก็เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งแต่ว่าชีวิตแกสั้นไปนิดนึงนะแกเสียสละตัวเองเนี่ยให้เราปีตีเสฉวนได้ แต่คือแกก็ตายตรงนั้นเลยไงวีรกรรมก็น้อยกว่านิดนึงคนก็เลยไม่ค่อยพูดถึงนะครับไม่หรอกตาม ประวัติศาสตร์เขาบอกว่ากุยแกเป็นหนุ่มรูปงามส่วนบางทองไม่หน้าตาขอไม่พูดแล้วกันเอาเรียกว่าหน้าตาไม่หล่อมากแล้วเอาพูดอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวสาวกุยบางทองมาด่ากูชิบหายเลย อ่ะเราพูดถึงนะ5ขุนพล5นักปราชญ์แห่งยุคในสามก๊ก5คนนี้คือเป็นคนที่ความอัจฉริยะพอกันก็คือมีใครบ้าง5คนคงเบ้งกุยแกบางทองจิวยี่ ซูมาอี้5คนกูเกือบลืมแล้ว5คนนี้แหละครับคือเป็นคนที่มีปัญญา IQ เนี่ยเกิน205คนนี้แต่ว่าเสียดายบางทองกับกุยแก ชีวิตค่อนข้างสั้นไปนิดนึงนะผลงานเลยน้อยคนเลยไม่ค่อยพูดถึงมากเหมือนขงเบ้งอะนะ ซูมาอี้ก็คนก็พูดถึงเยอะกว่าผลงานแกก็เยอะ ซูมาอี้เนี่ยพูดจริงๆนะเป็นตัวแบกของวุยเลยถ้าเกิดสมมติไม่มีซูมาอี้ป่าเนี้ยจกน่าจะตีวุยแตกเรียบร้อยแล้วน่าจะปิดตำนานสามก๊กแล้วเพราะว่าซูมาอี้แกตั้งรับขงเบ้งรู้ทันขงเบ้งมากที่สุดก็เลยรอดไปแค่นั้นเอง แต่คืออย่างที่หมีบอกคือถ้าขงเบ้งไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติแกไม่อายุสั้นแบบนี้มีเวลาให้แกหน่อยนะน่าจะตีชนะอยู่ แต่อย่างที่บอกครับไม่มีใครชนะลิขิตฟ้าได้ โอเคจบไปในส่วนประวัติศาสตร์นะเดี๋ยวหมีพูดตัวละครเอาไว้ว่าฟังขำๆแล้วกันฟังเป็นความเก็บความรู้แล้ว ตัวบางทองของโจ๊กควรเปิดไหมตัวบางทองของโจ๊กยังไงก็ต้องเปิดแต่ว่าคือถ้าทำหมีตอนเนี้ย คือตัวแกเก่งอะเก่งตอนไหนใช่ไหมครับคือตัวแกเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราเปิดไปมันก็จะฉายเดียว คือตัวที่ยังไม่มาเนี่ยอีก2ตัวคือเกียงอุยก็ตู้ต่อจาก บางทองเนี่ยแหละครับต่อไปก็คือเกียงอุยเป็นตู้บิงโกพอหลังจากตู้ของเกียงอุยไปเสร็จเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตู้ของเบ้งกับซุนกวน ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเราเปิดคนเดียวไปมันก็ไม่เก่งเพราะมันไม่มีค่าสัมพันธ์เหมือนแห่หัวตุ้นน่ะเพื่อนๆคิดภาพออกไหมตอนเปิดแห่หัวตุ้นมานี่แห่หัวตุ้นนี่แบบเกาหัวเลยกูไม่มีคนคู่เลยอารมณ์ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวหมีนะ ให้เราเปิดเอาแค่3ดาวก่อน เอาเปิดแค่3ดาวก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นสุลต่านก็6ดาวไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยหมีแนะนำให้เปิดแค่ เอา1ตัวก่อนเพราะว่าการันตีแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติตู้ออกไปเราก็มี1ตัวเอาไปใส่ในตู้ถูกไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงบางทองก่อนนะครับ พันธมิตรก็อย่างที่หมีบอกเลยก็คือมันจะต้องลงคู่กันระหว่างเกียงอุยกับหงเบ้งแต่ถ้าเกิดจะไม่ลงเกียงอุยมันก็จะได้เป็น2คอมเพนเห็นไหมเมื่อลงทับ2คนจะสุ่มอัญเชิญเทคนิคฝ่ายเรา1เป้าเพิ่ม overload 3ชั้นสิ่งอัญเชิญเทคนิค ความเร็ว cooldown ของ skill ขุนพลก็คือถ้าลงคู่กันมันเก่งครับแต่ ถ้าไม่ลงคู่กันเอาไปลงตัวเดียวมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะในความรู้สึกหมีนะ เรามาดูในส่วน skill ของบางทองนะครับ เมื่อกด skill active ขึ้นมาบางทองจะอัญเชิญเสาวิหกเพลิงโจมตีศัตรูอัตโนมัติก็มันจะเป็นคล้ายๆโคมันจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเสาอะ มันจะเป็นเสาวางไว้เลยมันโจมตีอัตโนมัติเลยครับแต่เสาพวกนี้จะแทงไม่ได้เหมือนโคมของหงเบ้งนะมันจะแทงไม่ได้นะครับ แต่ damage แรงครับแล้วก็ที่6ดาวเนี่ยมันจะมีการปลดอาวุธล่อลวง ถ้าเกิดเอามาคู่กับหงเบ้งนี่คือแบบตัวป่วนชั้นยอดอะ ปลดอาวุธก็คือจะทำให้เป้าหมายโจมตีไม่ได้ล่อลวงก็ทำให้เป้าหมายใช้ skill ไม่ได้และหันไปโจมตีพวกเดียวไอ้ตรงเนี้ยแสบ ตรงเนี้ยแสบที่มันทำให้ไปโจมตีกันเองเนี่ย มันทำให้ทัพเราไม่โดนตีเยอะแล้วก็ทัพฝั่งตรงข้ามก็ทำลายกันเองนะครับ และนอกจากนั้นเมื่อเราโจมตีพื้นฐาน 75% เนี่ยจำนวนเสาวิหกเพลิงสูงสุดในสนามได้แค่2ต้นก็คือวางได้2เสาเมื่อจำนวน เสาในสนามขีดจำกัดเนี่ยบางทองก็จะได้โล่ด้วยคือบางทองก็ตายยากนะครับไม่ได้แบบโดนปิ้งปิ้งเปี้ยงตายนะไม่มีนะ ตัวบางทองมันเหมาะกับยืนนานแล้วส่วนใหญ่คนน่ะถ้าเกิดจะเล่นจะฆ่าจริงส่วนใหญ่เขาจะเน้นบางทองมากกว่า เน้นฆ่าบางทองมากกว่าขงเบ้ง เพราะนั้นบางทองน่าจะใส่ปลามากกว่าความรู้สึกหมีเพราะว่าเซฟนอกส่วนใหญ่เขาจะใส่ปลา5กันมากกว่าหลังๆนะพูดถึงหลังๆถ้าแรกๆก็อาจจะมีใส่คะกันอะไรแบบนี้แต่ตัวบางทองหมีรู้สึกว่าควรจะใส่ปลาถ้าถามหมีนะ มันต้องควรจะยืนอยู่นานๆไม่ควรตายเร็วเอาแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นตัวป่วน ต่อไป skill trigger นะครับบางทองใช้ โซ่เชื่อมขุนพลตามตำรายุชยุทธแกดังอะไรนะ โซ่ อะไรนะหมีลืมชื่อแล้วว่าโซ่อะไรเชื่อมอะไรกันสักอย่างเนี่ยหมีลืมชื่อขออภัยแล้วกัน คือพอเวลาบางทองใช้โซ่เนี่ยเชื่อมใครขึ้นมาใช่ป่ะขุนพลศัตรู2คนในระยะ15 10ในเวลา15วิขุนพลที่ถูกโซ่เชื่อมจะโดน damage ด้วยกันหมดเลยครับเท่าไหร่ก็เท่านั้น 10% เพราะฉะนั้นท่า trigger เนี่ยจำเป็นต้อง up เลย เมื่อขุนเนี่ยเมื่อถูกโซ่เชื่อมได้รับเอฟเฟกต์ด้านลบมีโอกาส 25% แพร่กระจายเข้าไปอีกยิ่งทำให้โดน damage แรง ส่วนใหญ่มันก็จะใช้ใส่พวกแท้งนั่นแหละแล้วพวกแท้งมันก็จะตัวแท้งส่วนใหญ่ชอบโดน damage เยอะที่สุดแล้วเพราะมันคือตัวแนวหน้าถูกไหม อันนี้มีแนะนำนะถ้าเป็นสุลต่านก็เปิด6ดาวรอขงเบ้งกับเกียงอุยไปก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยคือตอนนี้เปิดมาวาสนามันยังไม่ได้มันก็ไม่เก่งถูกไหมมีก็เลยแนะนำว่าเอาบางทองเนี่ยเปิดแค่1ตัวก่อนรอก่อนใจเย็นๆก่อนรอก่อน1ตัวก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่าตู้ต่อไปคือเกียงอุย อันนี้เพื่อนๆต้องเลือกแล้วว่าระหว่างจะเอาเกียงอุยไปลงแทนจู่ล่งหรือเปล่าอันนี้ต้องคิดนะครับว่าจะเอา combo พันธนาการของ เนี่ยของบางทองเนี่ยขงเบ้งเกียงอุยเอาแบบ3คนหรือเปล่าแต่ถ้าเราจะเอา2คนมันก็เล่นได้แล้วอันนี้เราแต่เพื่อนๆต้องเลือก ต่อไปจบไปในส่วนตู้เกียงอุยเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นใครครับเป็นขงเบ้งกับซุนกวนนะอันนี้ก็หนัก เนื่องจากว่าเราอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆดองตามหมีใช่ไหมเพื่อนๆเปิดเกียงอุยเนี่ยเพื่อนๆจะได้3ดาวฟรีแน่นอนเม็ดแดงนี่จะเหลือๆเลยแล้วก็มีเหรียญ C เอาไว้แลกจะได้เกียงอุยแน่นอน3 ประมาณ 3-4 ดาว ถ้าลงทุนนิดนึงก็น่าจะ5ดาวไม่ยาก ถ้าเกิดเอาทองลงทุนนะ แต่ตัวบางทองหมีอันนี้หมีก็จะแนะนำเหมือนเดิมว่าควรจะ3ดาวนะเอาแค่ตัวหนึ่งเพราะเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปตู้ขงเบ้งกับซุนกวนเนี่ยอันนี้หมีก็แนะนำว่าให้ทุ่มเปิดไปเลยครับอันนี้เราพูดถึงตู้ขงเบ้งอะนะ แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่สามารถที่จะมีงบเพราะว่าหมีเข้าใจไงโอ้โหโดนทั้งบางทองเกียงอุยขงเบ้งก็เหมือนอารมณ์ของวุยอะโดนแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนกุยแก่นี่หน้าสั่นสะเทือนเลยใช่ไหม3ตู้ติดกัน ร้องอะเอาบอกเลยร้องแน่นอนนะสายฟรีสายเติมน้อยร้องแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นที่มีบอกคืออย่างน้อยเอาขงเบ้งตัวหนึ่ง แต่ถ้ามีงบจะ6ดาวเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆเอาขงเบ้งไว้หนึ่งตัวก่อนเหตุผลเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมีจะอธิบายฟังก็คล้ายๆเหมือน กุ้ยแก่แห่หัวเอี้ยนแล้วก็ แห่หัวตุ้นแหละครับอารมณ์เดียวกันเลยก็คือทำไง ก็คือเราจำเป็นต้องเปิด2ตัวให้ได้ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิด2ตัวไม่ได้เราก็ใส่ตู้2ไม่ได้หมีพูดถูกไหมแล้วเสร็จแล้วให้เพื่อนๆทำไงเพื่อนๆก็มาเลือกเลยครับเอาบางทองกับหงเบ้งใส่2ตัวเลยเสร็จแล้วก็มาเปิดตามสภาพ วันหนึ่งได้ตาพยัคฆ์3 ถึง 5 3 ถึง 10ทองได้ 2,000 ก็ค่อยๆเปิดเก็บสะสมไปหลังจากหงเบ้งกับบางทอง5ดาวก็ค่อยมาลงคู่กันแค่นั้นเองจบ แนะนำให้ลงคู่กันนะ2ตัวนี้มันเกิดมาคู่กันหงเบ้งกับบางทอง อันนี้ขอพูดเกร็ดความรู้นิดนึงบางทองได้ฉายาว่าอะไรหงล่อน ส่วนหงเบ้งได้ฉายาว่ามังกรหลับคือจริงๆอ่ะใน นักปราชญ์ในสามก๊กว่าไว้ใครสามารถได้หงล่อนและมังกรหลับ2ตัวได้ยึดครอง3ยุทธภพแน่นอนแต่ปรากฏว่าเล่าปี่ได้ทั้งสองแต่เล่าปี่ทำไม่ได้นะทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้กัน นี่หมีคิดอยู่เลยนะถ้าเกิดสมมติบางทองกับหงเบ้งไปอยู่กับโจโฉน่าจะจบ เร็วกว่านี้เยอะอะเท่าที่หมีคิดนะ ทำไมอันนี้ถ้าเกิดถามโดยส่วนตัวหมีไม่เล่นเกียงอุยนะเพราะว่ามันงบบานปลายแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอาบางทองกับหงเบ้งให้6ดาวถูกไหมแค่2คือเพื่อนเพื่อนไม่ต้องคิดมากเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนดูอย่างกวนอูจะ6ดาวยากไหม มีถามแค่นี้ก่อนยากไหมยากใช่ไหมแล้วเราจะต้องไปเปิดหงเบ้งกับบางทองเนี่ยแล้วเพื่อนๆจะเอาเกียงอุยอีกอะตายไหมแต่ถ้าเกิดเป็นสุลต่านจัดไปได้เลยครับ ถ้าเกิดถามภาษีหมีนะถามภาษีหมีระหว่างเล่น3ตัวใช่ไหม อ่ะเพื่อนๆดูภาพ เพื่อนๆดูภาพขวาล่างเลยเห็นไหมเล่น3ตัวก็คือ กวนอู อันนี้เราพูดถึงแก๊ง3ทหารเสือก่อนนะอ่ะกวนอูจูล่งเตียวหุยถูกไหมครับ ถ้าเกิดสมมติเอาบางทองกับ ขงเบ้งมาลงคู่กันมันก็คือเล่นได้เลยถูกไหม แต่ถ้าเกิดสมมติถามว่าเซฟนอกเขานิยมอะไรมากกว่าเซฟนอกนิยมเกียงอุยมากกว่าจูล่งนะเขาจะเล่นคอมเพนเกียงอุย ขงเบ้งบางทองแล้วก็เตียวหุยกวนอูเขาจะเล่นอย่างนี้กันมากกว่า แต่คือของหมีอ่ะหมีบอกตรงนะงบมันบานปลายเกินไปหมีขี้เกียจเติม <laughs> เพราะว่าหมีทำตอนนี้8 ถึง 10 เกมเดี๋ยวอีกวันที่2เนี่ยอีก2วันเนี่ยวันที่12ลูน่าออริจิ้นเปิดหมีต้องไปทำไกด์เขาจ้าง แล้วก็มีอีกหลายเกมด้วยคือถ้าเกิดหมีมานั่งเติมทุกตัวกูตายแน่นอนนะอันนี้พูดจริงๆก็เลยคิดว่า <laughs> หมีคงเอาแค่นี้แหละมันคือถามว่ามันด้อยกว่าเยอะไหมมันก็ไม่ด้อยกว่าเยอะนะเพราะว่าสุดท้ายคือรู้เปล่าสุดท้ายคือ ถ้าพลังเรามากกว่าเขาล้าน2ล้านอ่ะเราก็ชนะอยู่ดีเพื่อนๆงงเพื่อนๆคิดภาพออกไหมคือจริงๆแล้วบางทีตัวละครเก่งกว่าไม่เก่งกว่าอันนี้มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราอัดค่าพลังต่างจากทีมอื่นไปมันก็ชนะอยู่แล้วเกมนี้อันนี้พูดจริงๆนะถ้าเราไม่จับทัพแบบทุเรศจริงๆอ่ะ ทัพแบบเขาเรียกว่าไงนะ เอาคุณซื้อมา5ตัวไม่มีแท้งอย่างนั้นอะตายก็ไม่แปลกหรอกพลังห่างกับ2ล้านก็ตายอ่ะอย่างนั้นอะ อันนี้เพื่อนๆต้องคิดครับต้องลองไปคำนวณเอาเองว่าเราจะเล่นตัวพิเศษ4ตัวไหมตัวพิเศษ4ตัวก็คือ เห็นไหมกวนอู บางทองขงเบ้งแล้วก็เกียงอุยสุดตู้พิเศษ4ตัวนี้ไม่สามารถเก็บเศษได้ก็อารมณ์เหมือนแห่หัวเอียนแห่หัวตุ้นบางทองเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆต้องเลือกครับว่าเราจะเล่นตัวไหนถ้าเราจะเล่นตัวพิเศษหมดเลย4ตัวงบต้องบานปลายนิดนึงนะอันนี้เพื่อนๆต้องคิดดูให้ดีไม่นับเตียวหุยเพราะว่าเตียวหุยเป็นตัวธรรมดาเราสามารถเก็บเศษแกได้ถูกไหมครับประมาณนี้นะ ตัวส่วนตัวนี้หมีพูดเหมือนเดิมหมีก็จะเล่นเอาแค่ขงเบ้งกับบางทองเอา6ดาวแค่นี้พอแล้วจริงๆไม่ไหวแล้ว แค่เปิดกวนอู6ดาวตัวหนึ่งกูก็ซึ้งแล้วเอาพูดตรงๆเลยนะ แต่ถ้าเป็นสายเติมไม่น่ามีปัญหาหรอกถ้าสายเติมป่านนี้เขาก็มีทองอยู่1ล้านตาพยัคฆ์ 2,000 เราเรียบร้อยแล้ว ตัวไหนมาก็กด6ดาว6ดาววันเดียวจบนี่ก็มันก็เทพอ่ะก็ทำจริงก็คือเทพเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่เล่น คนนิยมเล่นสูตรอย่างทีมหนึ่งเงี้ยเพื่อนๆสามารถไปเล่นทีมทีมที่4ได้เพื่อนๆเห็นปะ พวกเตียวซีฮองตงกวนเป๋ง มายุนลู่จูโล่ง6ดาวหรือไม่กวนอันผิง6ดาวพวกนี้เก่งหมดแล้วพวกนี้สายสัมพันธ์ตัวล่างค่อนข้างจะสอดคล้องกันเอาง่ายๆนะสายสัมพันธ์5กันหมดเล่นง่าย อันนี้เราพูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยที่แบบโอ้โหพี่ครับแค่ผมเปิดกวนอู6ดาวตัวเดียวผมก็ไม่ไหวแล้วก็ตามนั้นครับ ก็ตามนั้นก็อาจจะแบบเอากวนอูมาผสมกับตัวข้างล่างมันก็โหดเอาจริงๆมันก็โหด แต่คือตัวข้างบนโหดกว่าครับแต่อย่างที่บอกคือ มันก็โหดจริงแต่คือมันก็งบประมาณสูงกว่าเยอะมากใช้คำว่าเยอะมากเพราะเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าทีมล่างเนี่ยเราสามารถเก็บเศษได้ถูกไหมเราเก็บวันละ5 30วัน150เศษแป๊บเดียวก็6ดาวถูกไหมครับในขณะที่ว่าตัวบนเก็บเศษไม่ได้เราต้องยังไงเราต้องเปย์อย่างเดียวหรือไม่ก็เล่นทุกวันไปก็ได้เอาจริงเกมนี้ทองกับตาพยัคฆ์มันก็ไม่ได้หายากนะมันก็มีแจกทุกวันอยู่แล้วถูกไหมก็ค่อยๆเปิดไปแต่คือว่าจะ6ดาวนานแน่นอนนะ และยิ่งถ้าเกิดสมมติ3ตัวชนกันแบบนี้นี่โอ้โห ถ้าไม่เติมยากมากครับงบบานปลายสุดๆมีทำหมีนะถ้าทำหมีนะ สรุปถ้าเกิดเพื่อนๆที่ปั้นจูล่งอยู่แล้ว6ดาวเกียงอุยเราเอาแค่เนี่ยครับอย่างทูบิงโกตอนนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นปะหมีก็ไม่ได้เปิดเนี่ยหมีก็ไม่ได้เปิดแห่หัวเอียนเลยกูไม่เอาแล้วไม่ไหว กูคิดสภาพก็อาจจะเนี่ยถ้าเกิดใครจะเล่นเกียงอุยก็ควรจะดองไว้ตั้งแต่ตู้ลกซุนแล้วนะแล้วก็มาเปิดแต่ของหมีไม่เล่นไงแต่อาจจะเปิดเอาสัก 3-4 ดาวมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันประมาณนี้นะแต่คือจะเล่นไหมคงไม่เล่นเพราะว่าถ้าจะให้มาบีมานั่งแบบ โอ้โหทุกตู้ไม่ไหวนะ อย่างเช่นถ้าเกิดหมีใส่2ตัวใช่ไหมหมีก็ต้องเลือกถูกไหมเกียงอุยมันก็ไม่มีที่ที่3ถูกไหมหมีก็ต้องไปเอาขงเบ้งกับบางทองหมีที่หมีจบเลยเพราะว่ากวนอูเตียวหุย แล้วก็จูโล่งมี6ดาวเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับเนี่ยหมีเอาแค่ขงเบ้งกับ บางทอง6ดาวหมีจบเลย แค่นี้พอแล้วกูพอแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> พอแล้วจริงๆนะเกมนี้เอาแค่นี้แหละแค่นี้ก็พอใจแล้วคืออย่างน้อยคือมันเก่ง คืออย่างน้อยเราไม่ถ่วงคนอื่นครับเราพอสู้ได้ เราไม่ถ่วงคนอื่นแค่นี้เราพอใจแล้วสำหรับหมีนะประมาณนี้ แต่ถ้าถามเรื่องจูล่งกับเกียงอุยหมีก็ยังพูดเหมือนเดิมนะ คอมเพนของขงเบ้งเกียงอุยบังทองภาษีดีกว่าของจูล่ง เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเกียงอุยเป็นแทงแท้นะครับ แทงแท้ที่ถึกกว่าเตียวหุยอีก ถ้าเกิดสมมติไอ้2ตัวนี้ลงคู่กัน โอ้โหแข็งมาก ก็เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันในคลิปที่หมีออกมาพูดแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปคิดวิเคราะห์ดูกันว่าเฮ้ยเราจะเล่นตู้พิเศษ4ตัวจริงๆเหรอวะ เจ็บแน่นอนนะ บอกเลย เจ็บแน่นอน <laughs> เจ็บแน่นอนผมใช้คำนี้เลย เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันนะครับ ที่กำลังแบบตัดสินใจอยู่เพราะว่าที่ผ่านมาตอนนี้วุยชนไป3ตู้นี่ก็คือเจ็บเจียนตายเลยใช่ไหมอันนี้หมีเข้าใจเลย แบบ <laughs> เขาเรียกว่าเอาไม้มาดามมือเลยตอนนี้จะเดินเข้าโรงพยาบาลให้ได้ใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของจกจะต้องเผชิญแล้วครับจกต้องโดนแล้วนะบังทองเกียงอุยแล้วก็ขงเบ้งนะ ตอนที่ผ่านมาจกไปหัวเราะวุยเว้ยโดน3ตู้ตายแน่ๆพวกมึง <laughs> ตอนนี้ตัวเองมาโดนเองแล้วนะก็แต่ว่าหมีคำนวณให้เรียบร้อยแล้วไงว่าจริงๆเราไม่ต้องเอาเกียงอุยก็ได้นะ จริงๆเราเอาแค่บังทองครับขงเบ้ง6ดาวนั่นก็โหดโคตรแล้วถ้า6ดาว2ตัวคู่กวนอูเตียวหุยจูล่งก็คือพีคแล้วอะถ้าพลังไม่ห่างตบได้หมดแน่หมีกล้าพูดเลย อ่ะก็อย่างที่บอกครับก็อันนี้สรุปให้ฟังนะสำหรับตัวใหม่ที่จะเข้ามาพรุ่งนี้ก็คือ กุยแกนะครับแล้วก็บังทองนะอันนี้หมีสรุปให้ทั้งกุยทั้งโจ๊กเลยเพื่อนๆก็ลองฟังแล้วก็เอาลองไปคิดวิเคราะห์ดูแล้วกันว่าเราจะเปิดตัวไหนและหยุดที่กี่ดาว ถ้าทางหมีไม่ไหวจริงๆก็เอาแค่หนึ่งตัวก่อนอย่างน้อยเรามี standby เอาไว้ใส่ตู้แค่นี้พอก่อน แล้วเราก็ค่อยๆเล่นค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆสักวันก็6ดาวแน่นอนนะครับเอาไปว่าหมีให้กำลังใจทุกคนแล้วกันขอให้ทุกคนเล่นเกม3ก๊ก Tactic M อย่างมีความสุขแล้วกันถ้าเกิดมีคำถามอะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าหมีว่างเมื่อไหร่หมีไล่ตอบทุกคนไม่ต้องห่วงนะ แล้วเจอกันนะครับ โอ้เสียงแหบเลยนะ